เพื่อนๆ มาพบกับแม่น้องไอติมกินแหลก มื้อนี้เฮาจะมาซื้อส้มตำอีกรอบหนึ่งคน มื้อหน้าไปกินแซ่บแฮงๆ ส้มตำอาหารใต้เลย อันนี้ก็คืออยู่ตลาดแก่งหางแมวทุกคน เอามาเบิ่งวิธีตำเพิ่นได้เลย เขาสิมีไก่ย่างทุกชนิดพี่น้อง ไม้ละ 10 บาท 20 บาทก็บ่แพงนะ ย่างพวนๆ อยู่ทุกคน
เอาเผ็ดไหมพี่
ปานกลางจ้ะ
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานปะ
จ้ะ สามรสแบบเมื่อคืนวันนั้นน่ะ
คืออยู่ล่ะ วันนั้นกับ
ต้องคือ ต้องคือ
เอาเผ็ด
ๆ อุ้ย เดี๋ยวก็กินปลาร้า
กลางพริกครึ่งลูก 100 เม็ด
แต่ละคนไม่ใส่ถั่วฝักยาว
อยากใส่อะ เขาเป็นคนตำอะ
เอาแล้วแต่เจ๊เลย
700 จ้ะ
ขายดีนะ
หลายมากเลยอะ
แม่ค้าขายทุกวันปะเนี่ย
ขายทุกวันจ้า ขายทุกวัน เหลือทุกวันจ้า
อ๋อ ขายทุกวัน หมดทุกวันนะ ไม่ใช่เหลือนะเนี่ย เดี๋ยวก็รุมหมดทีเดียว ขายตั้งแต่เช้าเลยเนาะ น่ากินมากเลยทุกคน
แซ่บหลาย
ว่า